เรียนท่านนายก เทศบาลตำบลเวียง ท่านนายก สมาคมท่องเที่ยว คณะ บิ๊กไบค์เชียงใหม่สองล้อ ผม ช่องบุญเชิดลีลาคุณากรท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย ก็รู้สึก ดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มา ต้อนรับคณะ เชียงใหม่ ทราบว่าเดินทางออกมาทางดอยสะเก็ด ก็เส้นทางนี้ถือว่าระยะทางกำลังพอเหมาะกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าก็แค่300กว่ากิโล ก็มีจุดพัก ที่แม่กระชางแล้วก็มาที่นี่ ก็ ยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่มาเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่นี่จะ ปกติเนี่ยผมเวลาผมทำงานเนี่ยผมจะเอาเชียงใหม่เป็นตัวตั้ง และเราเป็นตัวรอง เพราะว่าเชียงใหม่นี่ เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือ ผมก็จะเอาเป็น เบนช์มาร์ค เพราะว่าการท่องเที่ยวของ เชียงใหม่เนี่ยก็ตก ปีหนึ่งมันเกือบ ล้านล้านล้านแต่ของ เชียงรายเนี่ยแค่38,000 ล้าน ก็ ทุกครั้งที่คนเชียงใหม่มาผมก็ประทับใจมาก ถือว่าพี่ใหญ่ ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนเมืองรองของเรา ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางหนึ่งที่ ท่านคณะท่านนายกได้จัดประสานกับพวกเรา เราได้เปรียบเชียงใหม่อันหนึ่งคือที่เรามีแม่น้ำโขงที่ท่าน ทราบว่าท่านจะขับรถล่องริมแม่น้ำโขงตัวนี้ก็ถือว่า เราได้เปรียบเชียงใหม่ตรงนี้แต่ว่าเชียงใหม่เนี่ยเจริญเติบโตมานานแล้ว ถ้าพูดเป็น ภาษาสาวนะครับก็อายุประมาณ50แล้ว ของเชียงรายนี่เพิ่ง30จังหวัดน่านเติบโตนี่อายุกำลังอ้อๆยังเด็กๆอยู่ ก็ยินดีต้อนรับคณะของ สองล้อ จากเชียงใหม่อย่างยิ่งก็เส้นทางนี้อยากให้ท่านลอง ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะถือว่าเป็นการสร้างเงินสร้างรายได้ทางเชียงรายนี่ก็ส่งคนไปเที่ยวเชียงใหม่กันตลอดเหมือนกันเราก็แลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวกัน ในรูปแบบนี้ แล้วเชียงสองเชียงแสนมันมีอะไรน่าค้นหาเยอะก็เดี๋ยวทางให้ทาง นายกลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเชียงแสนหรืออาจจะเป็นคุณตั้มนายกสมาคมท่องเที่ยวเชียงแสนก็ผมก็ขอยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้วันนี้ได้โอกาสมาต้อนรับคณะของพวกท่านจากเชียงใหม่ คุณอย่างยิ่งครับ